ห้า เมนูอาหารตามใจปาก เสี่ยงเป็นนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของเมนูอาหารที่ทานแล้วเนี่ยเสี่ยงจะเป็นนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้เป็นอย่างไรเราลองมาดูกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จากข้อมูลเนี่ยคนไทย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นป่วยเป็นโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเป็นเพราะเราดื่มน้ำน้อย แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยการรับประทานอาหารบางอย่าง ก็อาจจะส่งผลให้เกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในลักษณะอาการเนี่ยนะครับ อาการของโรคนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดของนิ่วและตำแหน่งของนิ่วว่ามีการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะหรือไม่ คนไข้จะมีอาการปวดในบริเวณที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของนิ่ว เช่น ปวดหลังส่วนล่าง เมื่อนิ่วไปอุดที่บริเวณไต เพราะเป็นตำแหน่งของไต ปวดบิดบริเวณหลัง ร้าวลงหน้าขา หรือปวดบิดบริเวณหลัง ร้าวลงขาหนีบ หากมีนิ่วในท่อไต ปัสสาวะปนเลือด เมื่อมีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับ สำหรับปัจจัยเสี่ยงนั้นมีอยู่สองประเภท ก็ได้แก่ปัจจัยภายใน ก็คือพันธุกรรม และปัจจัยภายนอก ก็คือพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในปริมาณมาก ก็ได้แก่อาหารที่มีรสเค็ม หากบริโภคโซเดียมมากกว่า สองจุดสาม กรัมต่อวันเป็นประจำ หรือเนื้อสัตว์หากบริโภคมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลต่อวัน เนื่องจากเนื้อสัตว์นั้นมีสารพิวรีนมาก สารนี้จะเปลี่ยนเป็นกรดยูริกที่ก่อให้เกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือผลไม้รสหวาน เช่น มะม่วง มะละกอ สับปะรด มีน้ำตาลฟรุกโตสในปริมาณสูง น้ำตาลฟรุกโตสจะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก ก่อให้เกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะได้ หรือบริโภคน้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มที่มีการเติมสารให้ความหวาน มีน้ำตาลฟรุกโตสที่เปลี่ยนเป็นกรดยูริกที่ก่อให้เกิดนิ่ว หรือกลุ่มอาหารที่มีออกซาเลตสูง เช่น ชา กาแฟ ช็อกโกแลต และผักสีเขียวเข้มบางชนิด เช่น ผักป่วยเล้ง เป็นต้น สำหรับการรักษานั้นนะครับ การรักษานั้น การรักษาโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนั้นมีหลายวิธี ก็ได้แก่ การผ่าตัดส่องกล้อง เป็นวิธีที่นิยมใช้ โดยแพทย์จะส่องกล้องเข้าไปดูนิ่ว แล้วนำนิ่วก้อนนั้นออกมา หรือการใช้คลื่นเสียงความถี่สูง ใช้เมื่อมีนิ่วที่มีขนาดใหญ่มาก เป็นการยิงทำลายนิ่วด้วยคลื่นเสียงให้มีขนาดเล็กลงแล้วหลุดออกมาได้ หรือการรักษาโดยการผ่าตัดแบบเปิดแผล ใช้เมื่อนิ่วมีขนาดใหญ่ เช่น นิ่วที่เกิดจากการติดเชื้อบริเวณไตที่จะไม่หลุดออกมาเอง สำหรับการป้องกันนั้น ควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย สำหรับคนทั่วไปควรจะดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้ว หรือ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรต่อวัน ส่วนคนที่เคยเป็นโรคนิ่วควรดื่มน้ำ สองจุดห้าถึงสาม ลิตรต่อวัน เลือกรับประทานอาหารที่ไม่เค็ม และไม่ทานเนื้อสัตว์มากเกินไป หมั่นสังเกตร่างกายตัวเอง หากพบสิ่งผิดปกติ เช่น ปัสสาวะมีสีผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์นะครับ ถึงแม้นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะอาจจะเป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมได้ แต่พฤติกรรมการรับประทานอาหารก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เกิดโรคนี้ได้เช่นกัน ฉะนั้นการเพิ่มความระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน ก็จะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดนิ่วที่สามารถก่อให้เกิดโรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะลงได้อย่างมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการเผยแพร่โดยนายแพทย์มานพรัตนสมปัตติกุล อายุรแพทย์โรคไต ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ